ตำราหลักๆนะที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเนี่ยอย่างมหาสติปัฏฐานนะ สติปัฏฐานมีหลายสูตรนะ สูตรใหญ่สูตรหลักเนี่ยเรียกมหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ย ยังมีสติปัฏฐานสูตรอื่นๆอีกนะ กระทั่งในมหาสติปัฏฐานสูตรนะท่านก็พูดไว้คร่าวๆนะ เพราะเป็นแผนที่นะเป็นแผนที่ ท่านจะบอกจุดสำคัญสำคัญไว้ ตอนที่เราลงมือทำจริงๆอ่ะ เราจะเจออะไรต่ออะไรมากมายมหาศาลเลยนะ ที่มันไม่มีในตำรา นะ นี่เราก็ต้องหัดสังเกตหัดรู้หัดดูไป นะ เมื่อไปเห็นของแปลกๆแล้วหลุดตำรานี่ทำผิดแล้ว หลุดจากการแผดเผากิเลสตัวเองแล้ว ภาวนาแล้วโอ้เกิดความรู้แตกฉานกูเก่งกูเก่ง นี่ภาวนาแล้วไม่ได้ลดละกิเลสนะ ไม่มีอาตาปีภาวนาแล้วกิเลสแรงนะผิดแล้ว เนี่ยที่ท่านสอนไว้นะเป็นจุดหลักๆนะ เป็นแลนด์มาร์คสำคัญ เวลาเราลงมือปฏิบัตินะ สิ่งที่เรารู้เราเห็นหรือเราถามครูบาอาจารย์มันจะไม่เหมือน ในตำรา นะมันจะไม่เหมือนนะ เมื่อก่อนหลวงพ่อเคยสงสัยนะ เวลาเราฟังครูบาอาจารย์สอนฟังแล้วเราไปลงมือปฏิบัติ เราเกิดข้อสงสัยเกิดสภาวะอะไรไม่เห็นที่ท่านสอนเลยนะไม่เห็นตรงกันนะ ไม่มีสิ่งที่ท่านสอนเลย เดี๋ยวพวกเราคอยสังเกตดูเวลาเราภาวนานะ เราจะเจออะไรที่มันไม่มีในตำราเยอะเลย แต่ว่าถามว่ามันนอกตำราไหมไม่ใช่ตำรามันเป็นภาพใหญ่มันครอบคลุมการปฏิบัติที่ถูกต้องเอาไว้หมดแล้ว ตำราสอนเรานะสองด้านเลย สิ่งที่ถูกเป็นยังไงสิ่งที่ผิดเป็นยังไงถ้าเราเรียนตำราเราจะรู้ สิ่งที่ถูกเป็นไงสิ่งที่ผิดเป็นไง ตอนลงมือปฏิบัตินะเจออะไรสภาวะอะไรแปลกๆมหาศาลเลยนะ เราก็ต้องสังเกตเอาไอ้นี่ถูกหรือไม่ถูกนะ ค่อยๆดูค่อยๆรู้เอา รู้เรื่องไหมเนี่ย สรุปนะถือศีลห้าให้ได้นะ ทุกวันทำในรูปแบบ มีแรงเดินจงกรมได้3 ชั่วโมงไปเดินซะนะ เมื่อเช้าหลวงพ่อเห็นคน2 คน คนหนึ่งเรียนกับหลวงพ่อมา25 ปี เรียนมานานนะเคยมาบวชที่นี่ด้วย ไม่เคยรู้เรื่องเลยว่าธรรมะเป็นยังไง คิดเก่งนะ แตกฉานรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ไม่รอบรู้จิตตนเอง นี้ช่วงนี้เมื่ออาทิตย์ก่อนมานะหลวงพ่อยังบอกเลยนี่ภาวนาไม่เป็นนะ มาที่นี่เปลี่ยนไปแล้ว เวลามันพลิกนะมันพลิกนิดเดียว ก็ไปทำในรูปแบบ แล้วมีสตินะจิตหนีไปรู้จิตเพ่งรู้ มาวันนี้ภาวนาเข้าตาแล้วเข้าตากรรมการนะ แล้วก็เริ่มมาถามหลวงพ่อแล้วทำไงต่อดี บอกโอ้โหฟังแล้วอยากเบิร์ดกะโหลก คำว่าทำมันเกิดขึ้นแล้วเห็นไหม รู้สิรู้ รู้กายรู้ใจของตัวเองไป อย่าไปคิดว่าทำยังไงถึงจะดีทำยังไงถึงจะถูกนะ ทำยังไงจะเจริญในหัวมีแต่คำว่าทำนี่รายที่หนึ่งนะเมื่อเช้าเจอสองราย อีกรายหนึ่งหนักกว่านั้นอีก รู้จักกันมาร่วม40 ปีแล้ว นะ เวลามาวัดเนี่ย พวกเราจะนับถือ นะ ว่าเป็น รัตตัญญู รัตตัญญูคือผู้รู้ราตรีนาน รู้จักหลวงพ่อมาร่วม40 ปีนะ ภาวนาไม่เป็นหรอก แล้วขยันภาวนานะแต่ว่าภาวนาไม่เป็นนะ นี่ไปทำกรรมฐาน นะแล้วก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกนะอ้าวภาวนาเป็นซะแล้ววันนี้นะ ช่วงนี้เยอะนะช่วงนี้มีเยอะเลย พวกที่ภาวนาไม่เคยพัฒนาเนี่ย ไปทำในรูปแบบ แล้วอ่านจิตตัวเองให้ออกจิตหลงแล้วรู้จิตเพ่งแล้วรู้ทำเรื่อยๆอย่าอยากดีแล้วมันดีเอง ถ้าอยากทำให้ดีไม่มีวันดีหรอก มันทำด้วยโลภ ไปทำต่อนะพวกที่ทำได้แล้วพวกที่ยังทำไม่ได้ก็พยายามเข้า โดยการทำกรรมฐานแล้วก็สังเกตใจตัวเองไป อย่าคิดเยอะนะ เอาแค่ว่า จิตใจเรามีสภาวะจริงๆในปัจจุบันเป็นยังไงเอาแค่นั้นพอไม่ต้องคิดมาก นะแป๊บเดียวก็จะเข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อบอกไม่งั้นทำไงก็ไม่เข้าใจ